เค ทีนี้น้องพีคลองเขียนตามสิลูก หนูเขียนไปแล้วก็อ่านไปด้วย พูดตามไปด้วย
A A
เอ๊ะ and then
A J N
อืม
แล้วก็ B C G V อะเปล่า
A
ไม่ใช่ V
N and then
เป็นตัว A B C D F G T
T โอเค A N T อ่านว่า ant
N
แปลว่า
มด
มด โอเค very good
ขอกินนะแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ <laughs> เขียนให้ตรงจุด ตรงรอยจุดนะลูก ไม่เอา เขียนทับไม่เอา ลบ เขียนใหม่ให้สวยๆ เอาตั้งแต่ตัวแรกเลย เขียนให้ตรงตรงปุเลย ตรงรอยปุเลยลูก ลบแล้วเขียนใหม่ได้ไหมคะ ให้สวยๆ ให้ตรงเป๊ะเลย
ได้ค่ะ
ให้ตรงเป๊ะเลยนะ หนูเขียนไปหนูก็พูดไปสิ หนูจะได้จำตัวหนังสือได้อะลูก
A N แล้วก็
A N
N
and then
A N แล้วก็ A
ตัวสุดท้ายอะไรคะ
N ค่ะ A B C A C D S หนูชอบร้องเป็นเพลง เดี๋ยวนะคะตัวอะไรนี่
อืม
ได้ลืมแล้ว A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T
ที่โอเค น้องพีเขียนไปแล้วก็เขียนไปแล้วก็อ่านออกเสียงตามไปหนูจะได้จำตัวได้
T A N T
อืม
A N T
อ่านว่า
Cat ไม่ใช่
No.
And
And แปลว่า
มด
โอเค next ตัวอะไรเอ่ย
B
B
E E
E E very good อ่านว่า B E E B แปลว่า
Bee ผึ้ง
ผึ้ง very good น้องพี่เขียนไปแล้วอ่านไปด้วยหนูจะได้จำตัวได้นะลูก
B E ค่ะ E B E E
B E E อ่านว่า
อ่านว่าอะไรนะคะ
B
Bee
โอเค แปลว่า
ผึ้งค่ะ
ผึ้งโอเค ต่อไปคะ ตัวอะไรลูก
เดี๋ยวนะคะขออ่านก่อนว่ามันคือตัวอะไร A B C D E F
F โอเค very good
F O
O
A B C D E F G X
X โอเค อ่านว่า
อ่านว่าอะไรอะคะ
Fox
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 Fox แปลว่าอะไรลูก
Frog แปลว่า
Fox แปลว่า สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
โอเค ทีนี้น้องพีคเขียนไปพูดไปเขียนไปพูดไปทุกตัวหนูจะได้จำได้นะลูก
F
F
O
O
X
X อ่านว่า
อ่านว่า
Fox
Frog
No ไม่ใช่ frog fox
Frog
Fox แปลว่า
แปลว่าสุนัขจิ้งจอกค่ะ
โอเค very good น้องพี่เขียนไปอ่านไปเขียนไปอ่านไปด้วยลูกหนูจะได้จำโอเค
F O
O ไม่ต้องเปิดดูแล้ว
X
X อ่านว่า
อ่านว่าสุนัขจิ้งจอกค่ะ
No อ่านว่าอะไรลูก F O X
อ่าน X O X อ่านว่า
box
box
โอเค ท
สุนัขีจิ้งจอก
นี้น้องพีคท่องมา A N T ant มดแบบนี้ไปท่องไปคำละ5 ที
A N T
ant
Ant มด
5ที
A N T N มด A N T N มด
Ant
Ant
โอเค
A N T ant มด
5ทีให้ได้5ที น้องพีค
ให้แล้วค่ะ
ดูที่ตัวหนังสือด้วยหนูจะได้จำเอาใหม่ลูกให้5ทีดูที่ตัวหนังสือหนูจะได้จำได้ว่าตัวไหนอ่านว่าอะไร
A N D G ถูกไหมเนี่ย A N A N
A จำให้ได้สิลูกอย่าไปเปิดดู อย่าไปเปิดดูโพย
A N G N มด
A N
N
T
G P
ant no ไม่มี
N
P สิหนูตัวดูตัวที่ตัวดูที่หน้าจอหนูสิลูก
มด
A N
A
T
N P
no ไม่ใช่ P ลูกไม่ใช่ P T
T
A
A N T N มด
ant
Ant
มด
มด
เอาใหม่5ที
A N T ant มด
โอเค5ที
A N T N มด
อืม
E N T
อืมอืมอืม
A N T N มด E N T N มด
ไม่ใช่ มด
E N
A N T ant มดไม่ใช่มด
A N T N มด
ant
Ant
เอาใหม่
มด A N T ant มด
อืม
E N T
<laughs> E หรือ A
A N T ant มด
โอเคต่อไป
B E E bean
B แปลว่า
ผึ้ง
โอเค 5ที
B E E bean ผึ้ง
อืม
B E E bean
ไม่ใช่บีนลูกไม่ใช่บีน
ผึ้ง
B
bean
no B
B
อ่าฮะโอเค5ทีเอาใหม่
A
B
B E E bean
ไม่บีนสิลูก B B เฉยๆอืม
B V
อืม
B E E bean
No ไม่ bean สิคะ B เฉยๆลูกอ่านว่า B
B B E E bean.
ไม่ bean สิหนูออกเสียง bean นะลูก มันต้อง
B
B E E B
Bean. B E E bean.
No ไม่ bean B E E B อ่านว่า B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 
B E E bee.
แปลว่า
แปลว่าผึ้ง
โอเคห้าที
B E E bee ผึ้ง
โอเคห้าทีลูก
B E E bee ผึ้ง
โอเคห้าทีเก่งมาก
B E E bean. B E E bee ผึ้ง
อ่า
B E E bee ผึ้งผึ้ง
อ่า อย่ากี่ทีแล้วลูก
5 ทีแล้วค่ะ
ห้าทีแล้วต่อไปคำสุดท้ายอะไรคะ
ตัวแรกตัว G
อืม
G
No
E
No
F
F
F O F O แล้วก็อะไรอ่ะ F O
F O X
X
Fox
Fox
แปลว่า แปลว่า
X
X
X
แปลว่า
X
F O X Fox
O X Fox แปลว่าสุนัขจิ้งจอกค่ะ
โอเคห้าที
G
No not G F
F O
O
แล้วก็
X
X
Fox
Fox
No ไม่ใช่
สุนัขจิ้งจอก
flock ไม่ใช่ flock ลูก fox
Fox
No ไม่ต้องกระดกลิ้น fox
Fox
โอเค เอาใหม่ F O X fox
X X
No
X
F
X
No ลูก เอาใหม่ F
F
O
O
X
X
fox
Fox
แปลว่า
แปลว่าสุนัขจิ้งจอก
โอเค เอาใหม่ห้าที เริ่มใหม่ห้าที F O X
F O X Fox
so
Fox สุนัขจิ้งจอก
โอเค ห้าทีไง
G
No F
F O
อืม
แล้วก็
X
X
Fox
Frog สุนัขจิ้งจอก
โอเคห้าที F
F
O
O
X
X สุนัขจิ้งจอก
Fox โอเค
Frog สุนัขจิ้ง
F
F
O
O X
อ่าฮะดีมาก อ่านว่า
สุนัข Frog
Fox
สุนัขจิ้งจอก
โอเค เท่าไหร่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ห้าแล้วหรอกคุณเต่านับได้สามเอง <laughs> เอาใหม่สิคะ
เอาใหม่เอาใหม่
F
F very good
F O
O
ตัวอะไรนะ A
X
X O
No F
V F
F
F
O
O
X
X
Fox
Frog
No ไม่ใช่ flock ลูก
สุนัข
flock ถ้า flock มันแปลว่ากบ อันนี้มัน fox เฉยๆ มันไม่มีตัว R fox
Frog
โอเค เอาใหม่ลูก ถ้าน้องพีพูดผิดครูเต๋าให้เริ่มหนึ่งใหม่นะ
โอเคค่ะ
โอเค เริ่มใหม่ F O X fox
F O X Frog
ไม่ใช่ flock fox
Fox
เออ โอเค เก่งมากลูก เอาใหม่คะ F O X
F O X Frog
fox แปลว่า
แปลว่าสุนัขจิ้งจอก
ห้าทีเริ่มใหม่ F
F O X
X very good อ่านว่า
Fox
fox ดีมาก แปลว่า
สุนัขจิ้งจอก
very good ห้าทีห้าที เอาใหม่นะ
X
อืม
วางตัว
ตัวแรกอะไรคะ
F
F very good next
F O
O
F O ตัวอะไรอ่ะ X
ลืมแล้ว X very good อ่านว่า
Frog
fox
สุนัขจิ้งจอก
โอเค ต่อเลยท่องเลย ท่องเลยท่องเลย
X
No
X F
no น้องพีคดูที่ตัวหนังสือว่ามันมีตัวอะไรดูหน้าจอ ครูเต๋าไม่ให้ดู A ถึง Z แล้วน้องพีคต้องจำได้แล้วลูก อาทิตย์ที่แล้วเราเรียน A ถึง Z ไปทั้งอาทิตย์แล้ว คราวนี้ต้องมาเอาใหม่ F
E E
No
F
F
F O X
อ่าฮะ
Frog
โอเค ต่อแปลว่า
แปลว่า สุนัขจิ้งจอกค่ะ
โอเค ห้าทียัง
ยังค่ะ
นับได้เท่าไหร่แล้วลูก
หนึ่งค่ะ
หนึ่งดีมาก โอเค น้องพีคต้องดูตัวหนังสือแล้วต้องจำตัวให้ได้ว่ามันตัวอะไร
ตัว A E
No.
F
F โอเค ต่อไป
F O
อืม
B
อืม
ไม่ใช่ F O
อืม
X
X very good
Frog
No ไม่ใช่ frog fox
Frog
โอเค เอาใหม่
Frog
เมื่อกี้ตอนแรกครูตอบบอกว่าอะไร ถ้าพูดผิดครูตอบให้เริ่มหนึ่งใหม่เนาะ
ค่ะ
โอเค น้องพีคต้องจำให้ได้นะคะลูก จำตัวหนังสือให้ได้
F
F
O X
O X very good
Frog
fox
สุนัขจิ้งจอก
very very good กี่ครั้งแล้วลูก นับได้เท่าไหร่แล้วคะ
ได้หนึ่งค่ะ
นับได้หนึ่งอ่ะโอเค เอาใหม่ F
F O B
ดูที่ตัวหนังสือสิลูกดูหน้าจอหนูอะลูก
T X
X very good หนูต้องดูที่หน้าจอหนูหนูถึงจะรู้จักว่ามันตัวอะไรนะคะ
ค่ะ
โอเค F O X อ่านว่า
Frog
fox แปลว่า
สุนัขจิ้งจอกค่ะ
very good โอเค นับได้เท่าไหร่แล้วคะ
สามสองค่ะ
สองโอเค ต่อไป
ตัว
ครูแต๋วให้หนูท่องกี่ที
F 5ค่ะ
5 ทีหนูนับไปได้2เหลืออีกเท่าไหร่คะ
3ค่ะ
3โอเคอ่ะต่อสิลูก
G
ดูที่หน้าจอสิลูกดูตัวหนังสือ
F
F
O X
O X very good อ่านว่า fox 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 แปลว่า
แปลว่า สุนัขจิ้งจอกค่ะ
very good ต่อคะ
X ไม่ใช่
A
F
F
O
O
F O X
X very good อ่านว่า
Fox
fox แปลว่า
สุนัขจิ้งจอกค่ะ
โอเคได้เท่าไหร่ละคะนับได้เท่าไหร่แล้วลูก
4ค่ะ
สี่อ๋อครูแต๋วเหมือนนับได้3เลย <laughs> โอเคต่อให้ครบ5
F
F
O X
O X
Fox
fox
สุนัขจิ้งจอกค่ะ
very good ครบ5หรือยังคะ
แล้วค่ะ
ครบแล้วอ่ะทีนี้น้องพีคเริ่มตัวแรกใหม่เลยตัวอะไรเอ่ย
มด
อย่าท่องไปคำละ5ทีห้ามติดห้ามผิดห้ามสะดุดห้ามดูโพย
A N
A ถึง Z ให้ดูเฉพาะตัวที่อยู่หน้าจอหนูดูเฉพาะที่หน้าจอท่องไปใหม่ตัวละ5ที
A N
ดูหน้าจอลูกดูหน้าจอ
A N
ฮะไม่ได้ยิน
A N ตัว
ดูหน้าจอหนูสิลูก
ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวนะคะN G
ที่
T
โอเคอ่านว่า
A N T
อ่าฮะ
cat
ฮะ
แม่โอ้ไม่ใช่ A N T
ที่อ่านว่า
N มด
ant แปลว่า มด
มด
very good 5ทีถ้าน้องถ้าน้องพีคอ่านผิดครูต่อให้เริ่มนับหนึ่งใหม่โอเค
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะน้องพีคต้องดูเฉพาะหน้าจอนะคะดูที่ตัวมันว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
N A N T
T very good.
A N T N มด
And
Ant
อืม
มด
โอเค นับได้เท่าไหร่แล้วลูก
A สามค่ะ
สามแล้วเหรอ
สองสอง
อ่าสองแน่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 
A N T A N T A N T N มด
Very good ต่อไปค่ะ
A N T N มด
โอเค very good ครูแต๋วอยากให้น้องพีคท่องได้คล่องๆแบบนี้นะลูก
A N T N มด
And
Ant
อืม โอเค
มด
โอเค หมด ขออีก5 ที ขอให้ท่า5 ทีให้แบบคล่องแบบนี้ให้ชื่นใจสิลูก
A N T N มด
Very good.
A N T N มด
อ่าฮะ
A N T N มด A N T N มด A N T N มด
Very good เท่าไหร่แล้วลูก
ห้าค่ะ
ห้าแล้วนะ โอเค ต่อไป ตัวต่อไปอะไรคะ หนูมองหน้าจอหนูเลยลูก
B E E bean ผึ้ง
Very good 5 ที
B E E bean ผึ้ง B E E bean ผึ้ง
อ่า
B E E bean ผึ้ง B E E bean ผึ้ง ค่ะ
ต่อไป
ตัวอะไรอะ F O X X O X Fox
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 แปลว่า
แปลว่า สุนัขจิ้งจอก
โอเค5 ที
G
ฮึ
O ไม่ใช่ P เริ่มใหม่ F O X Frog สุนัขจิ้งจอก
Fox.
Fox
Fox.
Fox
โอเค เอาใหม่ลูก
F O X Fox สุนัขจิ้งจอก
อืม
X X O X
อืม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 
X
F
F O X frog
Fox
fox
อืม
สุนัขจิ้งจอก
อ่าฮะ
F O X
อืม
สุนัขจิ้งจอก
อืม
X O
อืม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 
X G ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
G X O X
อืม อืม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 
F O
อืม
X frog สุนัขจิ้งจอก
อืม เท่าไหร่ละคะ
ห้าค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคใช่ก็ใช่